ก้าวทีละก้าว โอเค ค่อยๆก้าว
เฮ้ย
ก้าวแรกเป็นไงนะพี่โต้
ก้าวแรก สวยหรู
โอเค
ว่ากระแทกก็ได้
สวยงามแล้วมีแววแล้ว
สงสารสงสาร
น้องพาจ๋าไอวินมันไม่เอาหนูเลยอ่ะ เรายังไม่ได้บอกเรามีของรางวัลมาให้แฟนๆของพวกเรา
เออ
อยากให้ได้มาลองที่นี่
ใช่หนึ่งกวน
ค่าสนามที่นี่หนึ่งกวน
เลย
สามห้าแปดกับสี่ศูนย์สอง
ต้องลองรูดลองรูดสิบน้องคน
มาเรามาบอกเมนูกันหน่อยดีกว่าเพราะเป็นเป็นเมนูที่เขาแนะนำด้วยนะเป็น signature ของที่นี่ของผมก็เลยข้าวซอยไก่
ของผม
ชีสเบอร์เกอร์ครับ
อันนี้เนื้อสันต่างประเทศ
ฮะ
สันนอก
โอ้ย
มันต้องสเต็กเนื้อสันนอก
ส่วนของผมก็เมนูสิ้นคิดครับผมใครๆเห็นใครๆก็รู้
อ่ากะเพราหมูสับไข่ดาว
น่ากินมาก
เป็นไงพี่แบบเมื่อกี้ไปเก็บของล็อกเกอร์
ว้าวเลย
นะ
คือผมมาสาม generation แล้วนะ
เออ
ผมผมนี่ President เลยนะ
ใช่
ผมมาตั้งแต่สมัยยังเป็น President
สมัยแต่ก่อนคือฉายากินกระจกคือ President นี่ฉายากินกระจกเลยนะเออ
คือมันจะเห็นตัวเราสะท้อน
ใช่มันเป็นกระจกเงา
โอเค
อ่ะแต่เนี้ยขอพูดนิดนึงก่อนว่าล็อกเกอร์เปลี่ยนไปเยอะมากๆจากแต่ก่อนตอนนี้คือเราอยู่ที่ Phoenix Gold Bangkok นะครับเป็นการ renovate ใหม่คือตั้งแต่เดินเข้ามาเราเห็นถึง pro shop ที่เกิดใหม่ล็อกเกอร์ทีนซ้อมพัตต์นี่คือคนละเรื่องละ
คือนักกอล์ฟหลายๆท่านอาจจะรู้จัก Phoenix Gold ที่พัทยา
อ่าตอนนี้เขามาอยู่ที่นี่แล้วด้วย
อีกที่หนึ่ง
สาขาหนึ่ง
กรุงเทพละ
คือตอนแรกต้องบอกว่าบางคนอ่ะมาแรกๆเนาะอาจจะเปิดแค่เก้าหลุมแต่ตอนนี้อัปเดตแล้วนะครับสิบแปดหลุมพร้อมแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครั
ครับ
ับ
บ พบกับพวกเราอีกครั้งในรายการ I
ไอ
I
Hear Golf
เฮียครับ
เอ
เฮ้ยเสียง้ดังอ่ะ
ย
เตะเตะเตะ
ไม่ไม่
อ่ะวันนี้สนาม Phoenix Gold
เปลี่ยนไปเยอะมากนะบอกเลยนะ
ใช่
จากสุวรรณภูมิปะ
ใช่ จากสุวรรณภูมิคือเมื่อก่อนตอนเป็นสุวรรณภูมิอ่ะคุณภาพเรื่อง
ใช่
condition อ่ะ
จะอีกแบบ
มันจะจะไม่ไม่ได้ดีขนาดนี้ เพราะว่าราคาเขาจะค่อนค่อนข้างต่ำเลยแหละ
ผมผม ผมว่าประเภทหญ้าก็คนละแบบเลยนะ
อ่า
อ่ะ
อันนี้เหมือนเขาดีขึ้นมากเกรด
คือต้องต้องดูนะ tee off เนี่ยเหมือนเป็นหญ้าเดียวกันหมดนะไม่มีวง
หญ้าดีมาก อ่าใช่
tee off ไม่มีอะไรนะ คือหญ้าเดียวกันหมด
ใช่ก็คือยาวไปเลยจนถึงกรีน
เออเปลี่ยนไปมาก พูดถึง clubhouse กันดีกว่า เป็นไงบ้าง
โอ้โห ล็อกเกอร์นี่ดีเลย
คลับเฮาส์ตึกเดิม แต่ความหรูหราเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะ
ใช่
ตอนแรก pro shop นี้ไม่มีนะ
เออ
ไม่มี มีมีอยู่ข้างล่างเล็ก ๆ ตอนนี้มาอยู่ข้างบนละโอ้โถงใหญ่เลย
สวยอลังการ
สวยมาก
มีแบรนด์หลายแบรนด์เลือกได้เลย
คือคือเหมาะเหมาะที่จะมาจัดงาน
ร้านอาหารก็สวยเมื่อกี้เราไปกินข้าวกันมา
ใช่
โอ้
อ่า
อาหารก็ดี
อาหารดีมาก
อ่าดี
ล็อกเกอร์ก็สะอาดสะอ้านมากเลยนะ
เออ คืออยากให้ทุกคนมาลองครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าล่าสุดเพิ่งแข่งไป แข่งแข่งอะไรไป
ล่าสุด
แข่ง
เคพี
K เค
จี เอ แล้ว
พี จีใช่
ล่าสุดเค พี จี เอ
โอ้
Q School Q School ก็มี
อืม
Asian Tour
เออ คือเวลารายการใหญ่ ๆ ที่มาจัดแข่งแสดงว่า condition ต้องได้
อ่าถูก
ถูกไหม condition ต้องได้
เพราะพวกนี้ก็จะส่งทีมงานมาเช็คเรื่อง condition สนาม
อ่า
ถ้าผ่านเขาก็จัดได้
เออ น่าสนุกมากสำหรับเทปนี้เราก็จะเล่นกันต่อ
Scramble กันต่อ
เหมือนเดิมเลย
Scramble กันต่อ
ยังค้างคาใจจากเทปที่แล้ว
ทีมเดิม
เออ
เ
ไปอย่าอย่าอยู่อยู่อย่างนั้น
เอาต้องมา
ดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้
โดนโดนโดนนำ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไปเยอะ
เดี๋ยวตัดขึ้น
ก็รู้
วี เอส ตรงนี้เลยนะ
ของเราหมา เอ้ยม้าตีนปลาย
เอ้ย แล้วของเราอะไรวะ
ต้องมึงทำใจเหอะใครอยู่กับกูอ่ะ
ของเรา
แม่ง
เฮี้ยหมด
มึงดูไอ้วินวันเนี้ย พอแยกจากกูไปมึงดู
เล่นดีชิบเป่งเลย
ทำเบอร์ดี้ชิปกิ๊บโอ้โห
มึงบอกไปว่า partner ดี
กูเก่ง
โอ้
<laughs>
สำหรับหลุมแรกหลุมนี้
อ่า
พาอะไรพี่
พาสามครับ
เท่าไหร่ระยะ
พาสามร้อยหกร้อยหกสิบห้าหลา
ร้อยหกสิบห้าหลา
เออ
วันนี้เนี่ยจะทวนลมนิดๆแล้วก็ลมซ้ายไปขวา
อุปสรรคที่นี่มีลมด้วยนะ
โอ้ลมใช้ได้เลยอ่ะ
เออลมแรงมาก
สนุก สนุกตรงลมด้วยนะ ลักษณะไม่สั้น ไม่สั้นเลย
ไม่สั้นครับ
ไม่สั้นเลยพาห้าห้าร้อยเจ็ดสิบหลาเมื่อ
ไม่สั้นเลย
เกือบ
เออ
กี้เนี่ยโอ้
หกร้อยหลาทวนลมนี่หกร้อยหลาเลยอะ
หมุดเขาปรับด้วยหรือเปล่า
สนุกสนุก
ใช่ป่ะ
เออ
เอ้ยชอบสนุก
เหมือนหมุดเขาหมุดหมุดเขาก็ปรับป่ะตอนเนี้ย
ปรับมั้งผมจำไม่ได้ละเฮ้ยแต่หลุมเนี้ยหลุมนี้หลุมเดิมเขาก็ยาวอยู่แล้วด้วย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 หมุดขาว
ปรับ ใช่ อ่าป่ะ แล้วเราไปดูกันว่าสุดท้ายจบเกมจะแก้แค้นได้ไหม
อ่า
อ่า ไปดูกันครับ
ตอนนี้ก็ทำช่อง I Hear Golf มาสักพักแล้วนะครับ ก็สนุกดี เพราะเราทำด้วยความชอบเนาะก็อยากให้ทุกคนแบบฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้เราหน่อย ตอนนี้ยังแบบยังขาดกำลังใจพอสมควรครับ อยากให้เป็นกำลังใจให้เราทำช่องต่อไป ฝากด้วยครับ I Hear Golf ครับ
อุ้ยขวา น้ำน่าจะข้ามอ่ะ
บอกว่าแปดเสากับสิบเอ็ด
ผมนะครับใช้เหล็กแปดบอกให้ตีร้อยหกห้า นั่นแหละนั่นแหละไอ้กอล์ฟลูกนี้แหละอุ้ยไม่เลี้ยว
ถึงไหมหลุมอะ
ไม่เลี้ยว
อ่าชนชนพาพาไป
คือตอนออกอ่ะเลี้ยวแล้ว
ตอนนี้ทีมนี้เริ่มวางแผนกันแล้ว
แล้วแม่งไม่ไม่เลี้ยวอีกแล้ว
ไม่ต่อเลยเออ
แล้วว่าเพียง
เป็นไงครับ
พาสาม เหมอ
เหมอ
พานะพาพาพาจริงๆเราอยากเบอร์ดี้นะ
โอเค
ไม่เป็นหลุม
แต่เพิ่นว่าเพื่อนเรามีแฟนที่พาเราก็เลยเอาทำพาให้แล้วกัน
เอาเหรอ แฟนจริงเหรอ
แฟนไหม
เฮ้ย
ถึงว่าตีกอล์ฟมันไม่เอาเบอร์ดี้เลยจะเอาแต่พา
โอ้โห เอามา
หลุมที่สี่เซานะครับใช่ไหมฝั่งเซาหลุมที่สี่เซาเป็นพาสี่
เป็นไงครับพาอะไรพี่ พาสี่นะเออ
ระยะบุตรขาวเนี่ยสี่ร้อยยี่สิบ
แต่นี้จะตามลมเต็มๆเออ
อืมตามลมก็จะง่ายหน่อย
สี่ร้อยยี่สิบแต่ก็ไม่สั้นนะสี่ร้อยยี่สิบไม่ไกล
อ่าป่ะ ซ้ายนี่น้ำตลอดเลยนะจะมีเว้าข้างในอีกนิดนึงละ
ก็คือไปขวาหน่อยปลอดภัยฮะ
ไปขวาหน่อยปลอดภัยกว่าไปรอดูครับ
อุ้ยวันนี้ไหน
เฮ้ย ดีนะนี่พี่หนูไลดีมาเลยอ่ะรัด
เออ
รัดไปเยอะเลยอ่ะ
แสดงว่าไม่ได้ผิดที่ใครทีมเนี้ย
พี่
เออ
ผิดผิดที่พี่อ่ะ
ไปผิดที่ฉันยอมยกใจ
เขาทำของเขาแล้ว
โอ้โหเยี่ยมทุกคนเลย เออ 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 ถ้ามึงจะตีอย่างงี้มึงมาตีคนที่สองรู้ป่ะ
ไม่ไม่ไม่
ถ้ามึงจะตีอย่างงี้มึงมาตีคนที่สองรู้ป่ะ
โอเค
โอ้สวยมากตรงมาก เก้าสิบหลา
รอดูทีมนู้น ก็คือ คือเรามีอยู่สองเวไม่ได้ก็ชน
ลงลงลง
อุ้ย
ตีไม่เป็นระยะต่ำกว่าร้อย สวยสวยขวาไปหน่อย
โอ้โหสบายแล้ว
มาปัดเบอร์ดี้ ช่วยทีมหน่อยไม่ได้ใช้ลูกผมเลย โอ้เบาอ่ะ
เก้าทีละเก้า โอเคค่อยค่อยเก้า
เฮ้ย
ก้าวแรกเป็นไงนะพี่โต้
ก้าวแรก สวยหรู เบาอีกอ่ะ
โอเค เอองามแล้วมีแววแล้ว
สงสารสงสาร
อ้าวอ้าวอ้าวมาร์คมาร์ค
แหละครับผม
ครับผม ดูนะ ช่วยไปตัด insert เข้าพี่โนหัวเราะด้วย
โอ้ย
โอ้ยทำโทษตัวเองด้วย พัดไปจนกว่าจะลง
เออพัดตากแดดเข้าไป
โอ้วันนี้แบบเล่นไม่ดีเลยคือได้หน้าตาดีอย่างเดียวเลยเนี่ย
หลุมสี่จบไปแล้วนะครับตอนนี้
อ่า up เท่าไหร่นะ
ก็ up สี่
up สี่นะ
นี่หลุม up สี่มาตรฐานอยู่แล้วในการ
หลุมนั้นหนึ่ง
ใช่
แต่จริงๆเพิ่งกินได้แค่สอง
อ่าหลุมนี้มาดูกันว่าจะเป็นไง
เขาจะแต่ก็ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวดูว่าแก้แค้นได้
นอกจากเขาจะเอา hole in one พาร์สี่
จะไม่คิดให้พี่แก้ตัวบ้างเลย
หลุมที่ห้าเซานะครับเป็นพาสี่ระยะประมาณสี่ร้อยหลาแล้วก็ทวนลมด้วยนะครับถือว่า
ข้อยากคืออะไรพี่บ่อทรายใช่ไหมที่มันจะเป็น
น้ำยาวเลยน้ำยาวแล้วก็จะมีบังเกอร์ดักดักอเมเจอร์ดักโป
เออ
โอ้ยจักรวาลดักหมดเลย
ดักอะไรดักแดก
ดักแดกอร่อย
เฮ้ย
เฮ้ยดีเว้ยโอเค
ยอด
เออได้ใช้ลูกโต้งหน่อยเว้ย เออได้ใช้ลูกโต้งหน่อยเว้ย
กลางแต่ว่ามันโด่งมาก
ปักที่ต่ำแล้วนะ
โด่งนี้เลยอะ โด่งแต่ดอด้วยนะ ดอเข้า
โอเค เนี่ยมึงต้องการความกดดันอีกเนี่ยมึงต้องการความกดดันอย่างเงี้ยแหละ กูเลยต้องใส่ความกดดันให้มึง
นี่นั่งรอลุงจนเบื่อแล้วเนี่ยลุงไม่ตีสักทีตีไปก็ตีไม่รู้กี่ช็อตตีเปาะแปะเปาะแปะว่าจะเอาถอดออกจากไอเฮียกอล์ฟแล้วเดี๋ยวนะวินนะ เฮ้ยโอ้ตีดีขึ้นมาเลยว่ะ
ไก่นี่หว่า
กอล์ฟเหล็กมันแน่นเลย ไม่ดีละใช้ด้วยกอล์ฟแน่นอน โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยสวย เฮ้ยสวย เยี่ยม
โอ้ยทำ มึงมึงไม่เอาพาเลยอ่ะวันนี้เฮ้ย ต้องพาจ๋าไอวินมันไม่เอาหนูเลยอ่ะ หลุมนี้เป็นพาสี่สั้นแต่จะทวนลมอ่อนๆนะครับก็จะอยู่ที่สามร้อยสามสิบหลา
สามสิบสี่ป่ะาแก่หน่อยก็สักสี่สิบห้าสิบนี่หรอ
ถ้
อ่อน
อ่อนๆสิบหกสิบเจ็ดก็คุกนะ
ตอนนี้ทีมเป็นไงนะพี่โต้ง
ตามหก
ทีมเราตามเขาอยู่สามหลุมแต่ว่าทุกหลุมมันเป็นเบอร์ดี้เราเบิ้ลให้เขาหมดครับก็เป็นหก point ครับ
โอ้สวย ตายเปล่า
เย็ด
โอ้โหดีเว้ยเฮ้ย
สีมันเลยสีมันเลยทรายไปหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย โอ้แม่ง เบาเบาเบา
แรง เรียบร้อย
จบแล้วจบแล้ว จบแล้วหวานหมูแล้ว เบอร์ดี้อีกวะเนี่ยเพื่อน ตรงนั้นน่ะ
บางทีก็เบื่อกันนะ
เออ
เอาลูกกอล์ฟนะ
เฮ้ย หวานหมู สองหมูแม่หวาน
มันรู้ตั้งแต่จัดทีมแล้ว ว่าเป็นยังไงฮะ
ก็จบกันไปแล้วสำหรับ Scramble อย่างที่ผมไม่ได้บอกเอาไว้แล้วว่า
บอกไม่ได้บอก
ใคร เก๋าใครเก่งมาอยู่ทีมกูมาแล้วมึงจะเล่นไม่ออกไม่ไงเปิดเทปมาเก๋า ชนะอยู่แล้ว
ของเราหมาเอ้ยม้าตีนปลาย
เอ้ย
บอกแล้วใครอยู่ทีมผมคนนั้นตายหมด แล้ววินเป็นไงช่วงลูกชิปชิปเขาแบบชิปทะลุตลอดวันเนี้ยอยู่ตรงข้ามกูโอ้โหหล่อเป็นคนจัดเบอร์ดี้ให้ถึงสามหลุมเลยป่ะเอ้ยสองหลุมสองหลุม
คือคือ เอฟ ซี ผมอาจจะแบบ เสียใจนิดนึงเทปนี้แพ้จริงเหรอราบคาบเลย
อ่ะแล้วก็จบกันไปแล้วสำหรับ Scramble วันนี้อ่าย
อมแพ้ครับยอมแพ้
ก้มก้มต่ำๆอีกเร็วๆเลย
ก็สนุกมากสำหรับสนาม
Phoenix Gold Bangkok
ต้องต้องต้องแนะนำให้มามาลอง เพราะว่าเพราะว่ามันดีขึ้นเยอะมาก
เนียนนะ เนียนจน
คนละเรื่อง
ๆโอเคคุ้มราคา แล้วก็เรายังไม่ได้บอกเรามีของรางวัลมาให้แฟนๆของพวกเรา
เออ
อยากให้ได้มาลองที่นี่
ใช่หนึ่งกวน
ค่าสนามที่นี่หนึ่งกวน
กวนเลย
แต่จะ support เฉพาะค่าสนามนะ ต้องไป
กินฟรี
จ่ายค่ารถกับค่าแคดดี้เอง
เออ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว แต่ที่นี่ มันมีพิเศษตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหน
มีลูกชิ้นเพิ่ม
แคดดี้พริตตี้โชว์ตัวหน่อยคนนึงอ่ะนะมามาดูหน่อยมันก็อาจจะเป็น
นี่นี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
คือเป็นกิมมิคของสนามนี้นะ
ใช่
จะมีพริตตี้แคดดี้ด้วยนะ ก็คือ อ่าทำทำงานแคดดี้ได้
น้องทำงานได้เป็นเหมือนแคดดี้เสมือนแคดดี้คนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ดูลายได้บอกระยะได้โอเค
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็
อย่าคิดเป็นอื่นไกล ขอร้องก่อนคอมเมนต์อย่าคิดเป็นอื่นไกล
สามห้าแปดกับสี่ศูนย์สอง
ต้องลองรูดลองรูดซิปน้องคน
คือถ้าพี่รุดขึ้นไม่ทันพี่อาจจะรุดลงนะ ของพี่รุดขึ้นแล้วครับพี่ของพี่ต้องแบบว่าให้เรียบร้อย
ใครก็จะชั่วมึงไอ้วิทย์
มาวันนี้ลาไปก่อน
ทั้งหมด
เอฟ ซี ทุกคนมากขอให้กดไลค์กด subscribe
แล้วก็กดแชร์ด้วยใน Facebook ก็กดมันทุกอย่างครับผม Facebook แล้วก็ TikTok แล้วก็
ฝากด้วยครับ
อ่า YouTube นะครับผม
YouTube ด้วยครับโอเค
ขอบพระคุณครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครั
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
บ